เบื่อจัง นั่งเฝ้าแกะตุ๊กตาพวกนี้เนี่ย งานน่าเบื่อที่สุดในโลกเลย
ช่วยด้วย หมาป่า หมาป่ายักษ์มากินแกะแล้ว เร็วเข้า ช่วยผมด้วย อยู่ไหน หมาป่าอยู่ไหน พวกเรามาช่วยแล้ว ไหนล่ะ <laughs> ล้อเล่นหน้า หน้าพวกนายตลกชะมัดตอนวิ่งมาเนี่ย โดนหลอกแล้ว เชอะอย่าทำแบบนี้อีกนะเจ้าแมว ไม่มีใครชอบคนโกหกหรอก ไปกันเถอะพวกเรา ไม่นะ มันกลับมาจริงๆ ตัวใหญ่กว่าเดิมอีก ช่วยด้วย รอบนี้เอาจริงนะ
ฮัลโหล ไม่มีใครมาเลยเหรอ เริ่มเหงาแล้วแฮะ
ไม่นะ
นั่นไม่ใช่เงา นั่นมัน หมาป่าของจริง
ช่วยด้วย ได้โปรด ของจริงนะ ไม่ได้โกหก ช่วยผมด้วย
แกะของผม ของเล่นผม
ผมโกหกมากไป ตอนนี้ไม่เหลืออะไรเลย ขอโทษนะ
พวกเราได้ยินแล้ว เราจะกลับมาเสมอ ถอยไปนะเจ้าหมาป่า
ผมขอโทษจริงๆ ครับ สัญญาว่าจะไม่โกหกอีกแล้ว ยกโทษให้แมวสามหางตัวนี้เถอะนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ความจริงอร่อยกว่าคำโกหกเยอะเลย
รักทุกคนนะครับ